Sound of Luxury
ASMR เหรอ
ASMR สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ Bryan Tan พาเด็กๆบ้าน Billionaire มาทาน Yuzu Suki ระดับพรีเมียมแบบ luxu เดี๋ยวบรรยากาศร้านจะเป็นยังไงเข้าไปดูกันเลยครับ และที่สำคัญนะครับใจกลางทองหล่อที่นี่ที่ร้านนี้มีที่จอดรถให้คุณถึง35คันแล้วก็ยังมีที่จอดรถ VIP สำหรับซุปเปอร์คาร์โดยเฉพาะด้วย สวัสดีครับ ส่วนภายในร้านนะครับจะตกแต่งแบบญี่ปุ่นแบบร่วมสมัยแบบ luxu เห็นหีบหลุยส์วิตตองขนาดนี้ บอกได้เลยว่า ไม่ธรรมดา เนื้อก็คือสามารถหยิบจิ้มได้เลย
อันแต่นี่เป็นเนื้อหมู
<laughs>
ระวังหูดับ
ไม่มันเดียวแต่บัวที่เขาเอามาให้อ่ะคือจึ้งสุดแล้วนะในญี่ปุ่นอ่ะ
มีทั้งเนื้อแบบพรีเมียมหมูดำคุโรบุตะซูชิหรือว่าจะเป็นเซตซาซิมิเขาก็จัดหนักจัดเต็มนะร้านนี้เนี่ย แต่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นี่คือเนื้ออูมิวากิว A5 ส่วนน้ำจิ้มของเขาเนี่ยมีเยอะมากเลยนะมีทั้ง3แบบ3รสชาติ โดยน้ำจิ้มพอนสึของเขาเนี่ยเขาจะเสิร์ฟมาด้วยพริกเผาไต้หวันเราก็ต้องเอามาผสมกัน
อ่า
ว้าวว้าว
อ่ะสอนสิครับ
เป็นสูตรของทางร้าน
อ่ะเริ่มต้นยังไงก่อน
ก็คือเขี่ยลงไปเลย
เอา
ถ
แบบนี้บอู
กเขียนไปเลยหมดเลยเออมันคือของเขาก็คน
แบบนี้หรอ อ่า
ลงผิดปะนะ
ไม่ใช่น้ำจิ้มความรู้สึกคือสีดำน้ำจิ้มงา
อันนั้น
น้ำซุปเนี่ยมีทั้งหมด 7 อย่างแต่วันนี้พี่เลือกมาแค่
อ่า
4 อย่างให้พวกหนูกิน
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีน้ำซุปซุกี้ยากิกับทรัฟเฟิลยูสุโซยุแล้วก็หม่าล่า นอกจากนี้ก็ยังมีซุปกระดูกหมูคอลลาเจน ซุปเต้าหู้ และซุปดาชิ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มรับประทานอาหารกันได้เลย แต่
เอา
จะต้องทานแบบ luxu หน่อยนะ เพราะว่าพี่ชอบ mood นี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าคนที่ไม่ทานเนื้อเนี่ย หรือว่าไม่อยากทานชาบูก็สามารถมาทานได้ เพราะที่นี่เนี่ยเขายังมีเมนูข้าวแล้วก็มีสลัดต่างๆอีกมากมาย อีกทั้งหมูก็ยังเป็นหมูเกรดพรีเมียมอีกด้วย บอกได้เลยว่าทุกคนเนี่ยต้องมาลอง เพราะว่าที่นี่เขามีถึง 8 สาขาใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่น สโลแกนของร้านเขาคือรสชาติความสุขไม่รู้จบ เป็นสุกี้รสจัดจ้านที่วัตถุดิบก็คือคัดสรรมาแบบพรีเมียมทั่วโลก ส่งตรงจากญี่ปุ่น โซนโต๊ะอาหารด้านนอกจะมีโซนทั่วไป แล้วเขายังมีโซนห้อง private แล้วก็ห้องคาราโอเกะ ซึ่งสามารถรับรองคนได้มากถึง 10 คนอีกด้วย โอ้โห อันนี้บอกเลยว่าสายมาดื่มมา drink เนี่ย ต้องถูกใจแน่นอน ประมาณ 10 แล้วนะ แต่ยังกินไหวอยู่นะครับ เพราะว่าเนื้อคือแบบ
เนื้อคือดีมากพี่นั่น
ดีแล้วคือน้ำซุปคือแบบพอเวลาโดนเนื้อ คือมันแบบเข้มข้นมันแบบ
มันถึงนะ
มันถึง Sound of Luxury
ASMR แบบ
ASMR คือเนื้อตัวนี้ครับคือนุ่มมากแต่ไม่เลี่ยน คือนุ่มแล้วเต็มปาก
อ่า
แล้วการตัดของเขาเนี่ยพอดีคำ มันทำให้เราเวลาเรากินแล้วเป็นมันจุยซี่เต็มปาก
มันจุยซี่แล้วลายเนื้อคือสวยมาก
สวยมากปลาโอโตโร่นี่จะเป็นส่วนท้องที่มีไขมันแทรก จริงๆไบโอบะทานได้นะครับ หลายคนอาจจะไม่ทราบ แต่มันก็จะมีกลิ่นแบบออก herb นิดนึงนะฮะ
อ่า
ใช่ กุ้งเนี่ยตัวแบบเซียนเลย ถ้าไม่สดเนี่ย กินไม่ได้ สำหรับวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวลาไปก่อนแล้วนะครับผมเพราะว่าเด็กๆเนี่ยหายไปหมดแล้วตอนนี้นะฮะกินอิ่มก็ไปเลยนะครับที่ร้านนะครับวันปกติธรรมดาเนี่ยนะฮะจะเปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึงตี 2นะครับผมส่วนเสาร์อาทิตย์นะฮะมาได้ตั้งแต่เที่ยงจนถึงตี 2เลยครับ